ค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิว manko กัน manko ไหนเอ่ย manko นี้นี่เองนะคะ manko นี้ค่ะ เพื่อนๆจะไปดูกันว่ามันแตกต่างจากแล้ว manko ของ Cutie Creative ยังไงนะ เราจะมาเริ่มสีกันก่อนดีกว่า นี่คือ manko นะคะ อันนี้จะเป็นของ leilei นะถ้า อ่านถูกนะคะ LEILEI นะคะ manko เราจะมาแกะตรงนี้กันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้เป็นของแท้นะคะ ของแท้ เรามาดูดีกว่า เจ้าของร้านเขาก็ให้ดูตัวอย่างนะถึงซื้อมา จะเป็นนี่นะคะถุงแพ็กเกจ มีที่ห่อให้ด้วย โอ้โห ที่ห่อสโลว์มากต่อเล่นค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นนี่นะคะ ขาวค่ะ แล้วก็จะเป็นรายละเอียดเลย กลิ่นหอมมะม่วงค่ะ มันแบบมะม่วงเลย
ราคาก็ไม่แพง
ราคาไม่แพงเลยนะคะ ไม่แพงเลยค่ะ
ถูกกว่าคิวตี้ครีเอทีฟ
ถูกกว่าของ Cutie Creative แล้วมันของแท้ด้วยนะคะ
ประมาณ 350
ประมาณ350ค่ะ
ที่สำเพ็ง
สำเพ็งค่ะหน้าปิ่นเกล้าก็มี แต่ว่าสำเพ็งจะขายถูกกว่านะ หน้าร้านชวาค่ะ
ที่ปิ่นเกล้าขาย750นะ
ที่ปิ่นเกล้าขาย750ค่ะ อันนี้ขายว่าประมาณ350ประมาณนั้นนะคะ ฉะนั้นซื้อที่สำเพ็งดีกว่าค่ะ ถูกกว่า หน้าร้านชวานะคะ แล้วดูรายละเอียดมันสิคะเพื่อนๆ นุ่มมากเลยค่ะ นี่ค่ะ คือมันเราว่า งานของนางเนียบกว่าคิวตี้นะ แล้วก็นิ่มนิ่มมากค่ะ นิ่มฝุดๆเลย สโลว์มากด้วยค่ะ แล้วก็ตรง สโลว์ ของแท้ด้วยนะที่สำคัญมันคือของแท้ค่ะ ไม่ใช่ของปลอมนะ ของแท้ ของไลๆอะค่ะ นี่ใส่ไม่เหมือนเดิมอีกชีวิต โอ้ยตอนแรกก็ใส่ถูกแล้วค่ะ ไอ้ตรงนี้แหละค่ะคือปัญหาของเรา มัน ใส่ยากเกิน นี่ได้แล้วค่ะ น่าจะได้แล้วนะ เอ๊ะ เราเริ่มงงแล้วแหละ อันไหนด้านไหนอะค่ะ เริ่มงง เริ่มงง งง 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 เนี่ย น่าจะประมาณนี้แหละ ทำไมอันนี้มันดูใหญ่อะ โอเคค่ะ
ไม่เป๋งอ่ะ
โซเวอร์ค่ะ หนูที่เอาบีบไปยังไม่ขึ้นเลยเนี่ย ยังขึ้นเลย นี่ mango นะคะ อย่าลืมนะคะของleilei Make in China วิธีติดก็แค่เรา เสียบตรงนี้เข้าไปกับแท็กนะคะ ม้วนม้วนม้วนแล้วก็ติดเลยค่ะ นี่ได้แล้วของleileiค่ะ แท็ก leilei mango REI นะ REI REI leilei ถ้าเราอ่าน ถูกนะคะ โอเค มาดูสีเขียวกันบ้างดีกว่า คือร้านหน้าร้านชวาขายถูกนะคะร้านชวาไม่มีนะ นี่หน้าร้านชวานะคะ อันนี้เราจะจำด้านไว้ให้ดีเลยค่ะ นี่ อุ้ยตัวนี้งานเขาจะเนียบเนียบมากอะ งานตัวนี้จะเป็นสีขาวนะคะ คือนางจะนุ่มมากๆ ตัวนี้นุ่มมากเลยนะ ตัวนี้กลิ่นหอมนะคะ นี้กลิ่นจะ เยอะกว่าตัวตะกี้นิดนึงนะ เยอะตัวตะกี้ประมาณ 0.1% นะคะ เยอะกว่านิดเดียวเอง นิดเดียว 0.2 อะไรประมาณนั้นนะ คือสีมันแบบขาวๆค่ะ มันจะมีเกล็ดขาวๆด้วย คือมันเนียนกว่าคิวตี้นะ เหมือนของจริงมากกว่าคิวตี้อะค่ะ มันจะ มีเนื้อขาวๆตรงเนี้ย เราแนะนำนะคะ หน้าร้านชวาค่ะ ขายถูกมาก ขายถูกมากๆเลยนะ มากๆของมากๆค่ะ มือหนึ่งด้วยนะที่สำคัญนะใกล้หมดแล้วนะเพื่อนๆ เรามีสกุชี่อย่างอื่นขายด้วยนะคะ มีอีกของเบโดอะไรประมาณนั้นนะ นี่ค่ะ มะม่วง mango นุ่ม slow มากนะคะ สีเขียว เราเก็บก่อนเราจำได้แล้วอันนี้ด้านนี้ ใส่ก่อน
ราคาส่งไงซื้อ3ชิ้นจะได้350
ใช่ ซื้อ3ชิ้นราคาส่งค่ะ หน้าร้านชวาคือแบบนางดีงามอ่ะ <laughs> คือแบบว่าดีงามมากค่ะเพื่อนๆค่ะ ดีงามค่ะ แค่3ชิ้นนะคะ 3ชิ้นราคาส่งแล้วค่ะ 3ชิ้น ชิ้นละ100อย่างได้ราคาส่งอีกนะ จริงๆ ไม่ค่ะ คือแบบว่า ราคาถูกมากๆ มากๆของ คือแบบว่าของมากๆเลยนะ หน้าร้านชวานะคะ ของในร้านชวาก็ราคาถูกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้ในร้านชวาไม่มีนะ ของในร้านชวาก็ถูกมากๆ มากๆ แล้วก็มากๆนะคะ ร้านนี้ก็ถูกมากๆ มากๆ แล้วก็มากๆเหมือนกันค่ะ นี่อย่าลืมนะคะ ของleileiนะคะ manko โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ